เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับในวันนี้นะครับสิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับวันนี้ผมได้นำเอาข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคมนะครับมาพูดคุยกันนะครับวันนี้สำนักงานประกันสังคมนะครับเขาก็ประชาสัมพันธ์ ไปยังผู้ที่ต้องการจะกลับเข้าสู่การเป็นผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบเก้านะครับซึ่งตรงนี้นะครับเขาประชาสัมพันธ์แล้วก็ได้ส่งหนังสือแจ้งไปยังผู้ที่ เป็นผู้ประกันตนนะครับให้กลับเข้าสู่การเป็นผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบเก้านะครับในวันนี้รายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยนะครับครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับทางสำนักงานประกันสังคมนะครับ เขาได้ พูดถึงในเรื่องของการคืนสิทธิผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบเก้านะครับว่าวันนี้ทางสำนักงานประกันสังคมเนี่ยนะครับเขาก็มีนโยบายช่วยผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบเก้าที่สิ้นสภาพนะครับให้กลับเข้าสู่ระบบประกันสังคมเพื่อรับความคุ้มครองเช่นเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยได้ติดตามผู้ประกันตนที่สิ้นสภาพเนี่ยนะครับให้กลับมาเป็นผู้ประกันตนทั้งนี้นะครับเขาก็ได้แจ้งหนังสือไปยังผู้มีสิทธิ์จำนวนกว่า เจ็ดแสน รายนะครับแล้วก็จากผลการติดตามเนี่ยนะครับก็จะมีผู้ประกันตนติดต่อกลับเข้าสู่ระบบประกันสังคมแล้วเนี่ยนะครับในขณะนี้ประมาณ สามแสนหกหมื่น รายนะครับทีนี้ก็ยังมีผู้ประกันตนอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้กลับเข้ามานะครับวันนี้นะครับเขาจึงแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบเก้านะครับที่จะคืนสภาพให้รีบดำเนินการติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมในพื้นที่กรุงเทพมหานครพื้นที่จังหวัดสาขาทุกแห่งที่สะดวกนะครับหรือจะติดต่อทางไปรษณีย์ก็ได้นะครับโดยแนบแบบสปส หนึ่งขีดสองศูนย์ทับหนึ่ง หรือทางระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับได้ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่สิบเก้าเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ ทั้งนี้ผู้ประกันตนนะครับจะต้องชำระเงินสมทบในอัตราเดือนละสี่ร้อยสามสิบสองบาทภายในวันที่สิบห้าของเดือนถัดไปนับตั้งแต่วันที่ได้รับอนุมัติให้กลับมาเป็นผู้ประกันตนนะครับหากผู้ประกันตนประสงค์จะชำระเงินสมทบโดยวิธีหักผ่านบัญชีธนาคารนะครับก็ให้ท่านแนบสำเนาหน้าสมุดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ที่มีชื่อและเลขที่บัญชีติดมาด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับท่านสามารถมาติดต่อได้ที่สำนักงานประกันสังคมในกรุงเทพมหานครจังหวัดสาขาทุกแห่งทั่วประเทศนะครับครับสำหรับตรงนี้เนี่ยนะครับทางสำนักงานประกันสังคมเขาก็ ย้ำนะครับเน้นย้ำให้ผู้ประกันตนเนี่ยปกป้องสิทธิ์ของตนเองนะครับโดยให้ความสำคัญในการตรวจสอบการนำส่งเงินสมทบด้วยตนเองอย่างสม่ำเสมอนะครับและก็ควรจะนำส่งเงินสมทบอย่างต่อเนื่องหากผู้ประกันตนขาดส่งเงินสมทบสามเดือนติดต่อกันเนี่ยนะครับหรือภายในระยะเวลาสิบสองเดือนส่งเงินสมทบมาแล้วไม่ครบเก้าเดือนตรงนี้ท่านจะสิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนทันทีนะครับครับและสำหรับผู้ประกันตนท่านใดนะครับอยากจะสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะครับท่านสามารถสอบถามได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ทั้งสิบสองแห่งหรือที่จังหวัดหรือที่สาขาที่สะดวกนะครับหรือโทรที่หมายเลขหนึ่งห้าศูนย์หกนะครับได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับหรือจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักงานประกันสังคมนะครับในเรื่องของการคืนสิทธิผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบเก้านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับท่านสามารถติดต่อขอคืนสิทธิ์การเป็นผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบเก้าได้ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่สิบเก้าเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านพอสมควรนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเรียนรู้กับเราในคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ